สวัสดีครับผมก็สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 1 มกราคมนะครับผมพ.ศ. 2566 นะครับผมในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับผมช่องทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมานะครับผมขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสักบ่าย 2นะครับบรรยากาศทางระยองของเราก็นี่นะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมแดดเปรี้ยงเลยเนาะร้อนมากนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมหลายๆท่านคงจะเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับผมแล้วก็หลายๆท่านก็น่าจะอยู่กับครอบครัวหรือว่า Family นะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับก็มาชมบอนสีสวยๆเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีบอนสีสวยๆนะครับผมมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมนะครับหลวงตาเมืองก็ออกใบใหม่แล้วนะครับผมนี่นะครับออกใบใหม่ต้อนรับปีใหม่นะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับมณีล้อมเพชรนะครับแล้วก็มีนี่ครับผมรัตนรุ่งเรืองครับดารานพรัตน์นะครับผมแล้วก็มีหลายๆต้นนะครับผมที่ติดจองอยู่นะครับผมถ้ายังไงผมก็จะได้ส่งวันที่4โน่นนะครับผมหลังจากที่เทศกาลปีใหม่ผ่านพ้นไปนะครับผมก็ขนส่งนะครับผมก็จะได้เปิดนะครับผมทำการเนาะผมก็จะได้ส่งบอนสีให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมสวยงามนะครับแต่ละต้นแต่ละใบรู้สึกว่าสวยงามมากครับผมนี่นะครับอู้สวยทุกต้นเลยนะครับผมโอ้นิเวฟก็สวยนะครับผมนิเวฟนะครับนี่นะครับผมนิเวฟน้องมาก็จะทิ้งใบนะครับผมใบโน้นนะครับแต่ใบใหม่ล่าสุดก็สวยนะครับแต่ละต้นแต่ละใบถือว่าอวดความสวยต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับเมื่อวานนี้ก็จัดเซตไปแล้วนะครับผมจัดเซตจัดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้เนาะนะครับผม4ต้นนะครับผมนี่นะครับ4กระถาง4ต้นนะครับผมราคาหลักร้อยนะครับผมใครที่มาชมไม่ทันนะครับผมก็ไปชมได้นะครับผมที่คลิปของเมื่อวานนี้นะครับก็จัดเช็ดโอ้ยก็จัดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับผมโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่เนาะนะครับผมถ้าใครมาชมไม่ทันก็ไปชมได้ย้อนหลังนะครับผมของคลิปเมื่อวานนี้นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็มาไม่นานนะครับผมในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับผมก็ขอให้มีความสุขตลอดปี 2566 นะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ